สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ยวันนี้นะครับนะ หยวกเน่าไม่ทนแล้วนะครับ ถึงกับของขึ้นนะครับ <laughs> หยวกเน่าถึงกับของขึ้นไม่ทนแล้วนะครับ วันนี้นะ
นี่นะคะ เขาโกรธเขาเกลียดค่ะ ที่ตากับยายด่าเขาว่าเขานะคะ ในนิทานเรื่องนี้ค่ะ นะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ นะ จะไปฆ่าตุ๊กตาทำไมคะ จะไปทำทำไม นะ เรื่องโกรธเรื่องเกลียดนี่แหละเราก็ไม่นึกค่ะ ว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้ค่ะ นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าเขาโกรธเขาเกลียดเราค่ะ นี่นะคะ ก็เพิ่งรู้นี่แหละค่ะ เมื่อได้รู้เพิ่งเขาพูดออกมานี่แหละค่ะนะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ เขาพูดออกมาเราก็รู้เลยค่ะ ว่าเขาโกรธเขาเกลียดเรานะคะ เป็นเหตุแห่งแรงจูงใจค่ะ นะ ที่ตากับยายด่าเขาค่ะ เพราะเราเป็นต้นเหตุค่ะ นะคะ นี่นะคะ จะว่าเราโกหกก็แล้วแต่ค่ะนะ FC ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ นะ ยังรักค่ะ ยังมีคนรักค่ะ คนเกลียดก็ช่างค่ะ นะ แต่ยังมีคนรักค่ะ ยังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ อยู่กันมา 4 ปี 5 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะนะ เพิ่งจะรู้จักนิสัยกันนะคะนะ
บอกค่ะ <laughs> คุณบุญตา คุณรัก คุณแสงเดือน คุณอะไรเจ๊เล็ก มันคุณมินิ คุณอานิสากร พี่อรัน คุณแสงเดือน คุณรัศมี คุณนาดา คุณนวลหอมเข้ามา โอ้ยตายครับพี่น้อง FC เขาหูจักกันเบิดบ้านเบิดเมืองนะครับ พี่น้อง FC แล้วทีนี้นะครับนะ มาเชื่อมโยงเรื่องอะไรครับทีนี้ มาเชื่อมโยงเรื่อง ไปจับ GPS มันบอกเขาว่า เขาหลอกให้มันออกไปจับ GPS เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะทำร้ายตุ๊กตานั่นไงครับพี่น้อง FC <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC
นี่นะคะ มันเป็นเหตุแรงจูงใจค่ะ ที่ทำให้ตากับยายด่ามันค่ะ เราคือต้นเหตุค่ะ เราคือต้นเรื่องค่ะ นะ ที่ทำให้ตากับยายด่ามัน มันก็เลยโกรธเลยเกลียดค่ะ นะ มันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ นี่นะคะ มันเป็นเหตุและก็เป็นแรงจูงใจค่ะ นะคะ FC ค่ะ นะ เขาจะว่าเราจะโกหกก็เรื่องของเขาค่ะ นะ FC ที่อยู่ตรงนี้นะคะนะ อยู่กันมา 4 ปี 5 ปีก็น่าจะรู้จักนิสัยกันดีค่ะ
บอก คือว่าถามแต่กลางบ้านเบิ่งแน่ฮะ <coughs> เขาอยู่มาเขาเห็นมึงมาตั้งแต่มึงยังไม่ได้ใส่เสื้อใน <laughs> นะเขาเพิ่งมารู้จักมึง4 ปี 5 ปี มึงก็นำเสนอแต่แนวดีๆอยากให้คนสงสารมึงไง ใช่ไหมพี่ดินสวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน อ่านโพสต์ฮะ ขอถามแบบตรงๆนะครับว่าแม่นางเอกกับ สาวหยวกเน่าเป็นพี่น้องกันแบบจริงๆเลยอะไรนี่ เหรอ ไม่ใช่ลูกติด พ่อติดแม่มานะ ทำไมเขาอาฆาตมอแล้วครับพี่น้อง FC ปลุดออกมาจาก หียายโซคอนนี่แหละนะครับพี่น้อง FC ออกมาแต่หู้เดียวนี่แหละ นะออกมาแต่ปองเดียวแล้วออกมาแต่ลู่เดียวนี่แหละ <laughs> นะครับนะ หรือเขามาแลกทานบ่เราบอกกล้าว่าความจริงบ่จังไหนก็ไม่รู้นะ คิดเองสร้างเรื่องเองนี่แหละครับออกมาแต่หู้เดียวนี่แหละ <laughs> มันเป็นแบบนั้น <laughs> นะครับคุณอัชราพรคุณ อะไรนี่ สวัสดีครับคุณลินคุณเฉลียว <coughs> สวัสดีครับนะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC ออกอาการดิ้นหนักแล้วครับตอนนี้ออกอาการดิ้นหนักแล้วคุณอนุชาสวัสดีครับ เห็นไหมครับมันพยายามที่จะเชื่อมจะโยงให้ได้เลยเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ พยายามนะครับจะดึงเรื่องนี้ ขึ้นไปฎีกา นะครับ นี่ไงครับมันรอให้ ในใจมันอยากให้พ่อพระเอกออกมาพูดก่อน แต่นะครับ
นี่ คนใกล้ชิดเขาออกมาพูดค่ะ คนที่เป็นเมียเขาออกมาพูดค่ะ ออกมาพูดเองค่ะ ออกมารับสารภาพเองด้วยค่ะนะ นะคะจะเอาเรื่องนี้แหละค่ะไปสู้ฎีกาค่ะไม่รอดค่ะนะ ไม่รอดค่ะ มันเป็นเหตุมันแรงจูงใจที่ทำให้คุณฆ่าตุ๊กตาของหนูค่ะนะ มันเป็นแบบนั้นค่ะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ นะ เขาโกรธเขาเกลียดเราค่ะนะ นี่นะคะเขาก็เลยฆ่าตุ๊กตาเราค่ะนะ นี่นะคะมันสารภาพเองของมันค่ะ คนที่ใกล้ชิดค่ะมันออกมาพูดค่ะนะ ทำให้ตาให้ยาย โกรธเกลียดมันมันก็เลยโมโหเราค่ะนะมันเป็นแบบนี้ค่ะนะคิดดูเอาเองค่ะนะ
เนี่ยแต่งขึ้นมาเยอะละครมโนหลอกลวงหลอกโลก แบ่งขึ้นมาเยอะ มีอะไรก็ขุดออกมานั่นไงพยายามโยงเข้าใจไหม พี่ชาวโลกคนแบบนี้ คิดว่ามีแต่ในละคร ไม่น่าเชื่อจับจะสตอทุกจุดได้เลยบอก จับตอได้ทุกจุด นี่ครับ ละครเขามาจากไหน เขามาจากเรื่องจริงครับพี่ อันนี้สร้างเป็นหนังเป็นละครได้เลย สร้างเป็นหนังเป็นละครได้เลยครับพี่น้อง FC เห็นไหม มันเป็นแบบนี้ พยายามที่จะอะไรครับ จะเอาเรื่องนี้ขึ้นฎีกาไปเขียนสู้ฎีกา เห็นไหม มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง FC เห็นไหม มันพยายามที่จะโยงเอาเรื่องเอาราวเรื่องจับ GPS เห็นไหมนี่ ตอนนี้กำลังจะอะไร มันกำลังจะพูดว่าอะไร หลอกให้มันออกจากบ้าน ไปจับ GPS เพื่อแค้น เพื่อที่จะเอาตุ๊กตาไปซ่อน ไปนั่นไปนี่ไปทำร้าย ให้เกิดความตุย เห็นไหม นั่นไงครับพี่น้อง FC เห็นไหม เห็นไหม มันโยง เห็นไหม ต้องคิดให้ทันนะ เหลี่ยมเยอะนะ อันนี้นี่เริ่มแล้วนะนี่ มันกำลังปั้นเรื่องปั้นราวให้ฝั่งนั้นออกมาตอบโต้ ให้แม่นางเอกออกมาตอบโต้ มันก็จะเข้าล็อกเข้ารอยมันเลยทีนี้ เห็นไหม ให้เขาออกมาพูด แล้วเขาจะหยิบเอาประเด็นนี้ไปเขียนในฎีกาไงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเอาโทษให้ถึงที่สุดเลยทีนี้ บทลงโทษสูงสุดเลยทีนี้ เห็นไหม มันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนั้น <coughs> อะไรรู้จักคนโตมันตอนน้องมัน เออเนี่ย ยัง นั่นไง แล้วถ้าเขาหลอกล่อไป เอ้า เขามาทำไมไม่มา เขามาหมดทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอีสานเขียวก็มา ใครๆก็มาหมด แต่คนบางคนไปอยู่ไหนล่ะทีนี้ฮะ เขาจนได้โทรได้ถามได้หาได้นั่นได้นี่ ใช่ไหมล่ะ นี่แหละครับ คือการปั้นน้ำเป็นตัวการสตอบอแหล เอาดันๆนะครับ 400 ไลค์ นี่แหละครับ ดูเอาเองนะครับ ดูเอาเอง นิทานมีคนบอกว่าคืนวันที่ 11 ไปทำอะไรบนเขา เอากางเกงรองเท้า รถแมคโคร อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ